Life is Alone Trip EP นี้พาทุกคนมาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหอศิลป์หรือหอศิลป์เจ้าฟ้าค่ะ ตั้งอยู่ข้างสะพานพระปิ่นเกล้าในอาคารเดิมที่เคยเป็นโรงกษาปณ์ซึ่งออกแบบโดยนายคาร์โล อาเลกีค่ะ ซึ่งที่นี่ก็มีจุดปั๊ม BACC Passport อีกหนึ่งที่ค่ะ และก็มีค่าเข้าชม 30 บาท นิทรรศการที่จัดอยู่ตอนนี้ก็คือภาพบันดาลค่ะ จะเป็นนิทรรศการที่นำผลงานศิลปะมา mix กับการพาณิชย์นะคะ ที่เขาจะทำยังไงให้ศิลปะมีความใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นค่ะ
และภายนอกก็มีผลงานศิลปะจัดแสดงอยู่ด้วยค่ะ เข้ามาอีกอาคารหนึ่งจะพบกับนิทรรศการศิลปกรรมสมัยรัชกาลที่ 9 ภายในจะรวบรวมผลงานของระดับปรมาจารย์ศิลปกรรมในประเทศไทยเลยค่ะ จะมีหลากหลายแนวหลากหลายยุคสมัยนะคะ พัฒนาความเป็นมาตั้งแต่ศิลปกรรมยุโรปที่เข้ามาในเมืองไทยยุคแรกๆด้วยค่ะ
เมื่อชื่นชมผลงานศิลปะกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาที่ถนนราชดำเนินกลางค่ะ เพื่อมาที่ห้องสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นห้องสมุดสาธารณะ ภายใต้การดูแลของกรุงเทพตั้งอยู่ที่สี่แยกคอกวัวค่ะ อาคารนี้เป็นอาคารเก่าแก่นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 2482 โดยสถาปนิกชื่อจิตเสนอภัยวงศ์ค่ะ เป็นห้องสมุดที่มีความสวยงามมากๆ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ที่สำคัญชาวไทยใช้บริการฟรีค่ะ เข้ามานั่งอ่านหนังสือกันได้นะคะ แต่ก็จะยืมหนังสือก็ต้องสมัครสมาชิกค่ะ ที่นี่เราก็จะได้ปั๊ม BAC Passport อีกหนึ่งจุดค่ะ